คนของประชาชนขนาดอยู่ข้างนอกเนี่ยดารามาเรายังมุงเรายังดู
เออ
นี่ไปอยู่ข้างในไปอยู่ในระยะประชิดนึกออกไหม ทุกขั้นตอนนี่ ผมว่าอึดอัดใจอึดอัดนะ
ลำบากไหมอย่างนี้
เอาง่ายๆเนี่ยแค่การ ขับถ่ายเนี่ย
อืม
อุจจาระปัสสาวะเนี่ย
อืม
ผมบอกเลยว่า นึกภาพแล้วแบบว่า คือในเรือนจำเนี่ยเข้าบล็อกเขาเรียกเข้าบล็อกก็คือห้องน้ำส้วมเนี่ยมันเปิดประทุนเนี่ย
อ่า
พอมันเปิดประทุนแล้วคิดสภาพแบบวันหนึ่งเนี่ย นักโทษก็ปกติมันก็ไม่แปลกอะ
เออเออ
วันหนึ่งมีดารามานั่งขี้เปิดประทุนให้เราดูเนี่ย คุณคิดสภาพ มันก็ต้องมีการซุบซิบเสี่ยวเพียว มีการมุงการดูเกิดขึ้น
ขี้ก็ดู
จะขับถ่ายมันก็ไม่สะดวกมันก็ขี้ไม่ออกผมเชื่อว่าช่วงแรกเข้าไปต้องมีปัญหาการขับถ่ายไม่ว่า ข้างล่างหรือบนขังเนี่ยมันเปิดประทุนเนี่ย
เออ
มันโล่งโจ้งอะ
เออ
แล้วคิดสภาพเนี่ยแล้วคนคุกเวลามันดูจริงจังนะ
อืมน่ะดูท่าไหนถ้าคนเขาเวลาดูอะ
สมมุติว่าข้างหน้า